อ่ะวันนี้ฮะเดี๋ยวจะมาแชร์ช่องทางหาเงินอีกสักช่องทางหนึ่งนะฮะก็คือการ Trade Run นั่นเอง ซึ่งใน Trade Run อย่างแรกนะฮะผมจะ Trade Run โดยการทำ quest Family นะฮะซึ่งถ้าคุณมี Family หรือสร้าง Family เป็นของตัวเองเนี่ยก็จะมี quest ขึ้นมานะฮะเป็น quest ที่ชื่อว่าขนสินค้านะฮะก็คือส่งของจาก Two Cloud เนี่ยไปที่เมือง Solid Headland หรือเมืองประเทศฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะฮะโดยเรามารับ quest กับตัวตัวนี้ฮะแต่ต้องบอกก่อนเลยฮะ quest นี้ก่อนที่จะทำเนี่ยจะต้องมีทุนสักประมาณ สามสิบเอ็ด จี นะฮะก็จะได้ของรางวัลเป็นน้ำยาสีดำตรงนี้ฮะซึ่งเอาไปใช้ได้หลากหลายแบบเลยนะฮะแต่ที่ง่ายที่สุดก็คือเอาไปทำหินวาร์ปแล้วก็ขายนั่นเองนะครับตรงนี้แหละเราจะได้เงินจากการเปลี่ยนน้ำยาสีดำตรงนี้เป็นสินค้านะครับซึ่งมันคุ้มค่ามากๆและอย่างที่เห็นฮะฝั่งเขานี่ก็มาส่งฝั่งเรานะฝั่งเราก็ต้องไปส่งฝั่งเขาครับแล้วก็ในเขตตรงนี้ฮะมันไม่สามารถโจมตีกันได้นะเพราะงั้นไม่ต้องกลัวฮะนอกจากว่าจะไปตีกันบนเรืออันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะมาเริ่ม quest กันดีกว่าฮะและสำหรับคนที่ไม่มี quest นะฮะก็ทำได้เหมือนกันของรางวัลอาจจะได้ delay หน่อยแปดชั่วโมงฮะเป็นเวลาปกติของการ Trade Run นะฮะเวลาจะได้ของรางวัลก็จะแปดชั่วโมงแต่ถ้าทำ quest เนี่ยจะได้ทันทีเลยอ่ะลงทุนฮะซื้อสินค้ามาประมาณยี่สิบหกโกจากนั้นฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับแนะนำให้ซื้อกัปตัน Protection ด้วยนะฮะและจะเห็นได้ว่าในเขตนี้เนี่ยไม่สามารถโจมตีได้เพราะงั้นไม่ต้องกลัวฮะเราก็แบกไปไหนก็ได้ส่วนตัวกัปตัน Protection ฮะก็อยู่ที่ตัวนี้ครับ ห้าจี รวมทั้งหมดก็ประมาณ สามสิบเอ็ด จี ฮะนี่ก็คือการลงทุนนะเพื่อเอาน้ำยาสีดำตรงนี้ยี่สิบขวดไปทำสินค้าเพื่อมาขายฮะเดี๋ยวมาดูฮะว่าจะคุ้มไม่คุ้มอ่ะหลังจากที่ซื้อแล้วนะฮะไปขึ้นเรือครับในการวิ่งไปขึ้นเรือตรงนี้ฮะมันก็ยังอยู่ในเขตปลอดภัยนะฮะให้สังเกตดูที่ buff เนาะถ้า buff ที่บอกว่าเขตปลอดภัยหายไปฮะตรงนั้นคือคุณจะต้องเตรียมรับมือกับศัตรูละโอเคครับเมื่อขึ้นมาแล้วนะฮะก็คุยกับ เอ็น พี ซี ฮะแล้วก็ให้กัปตัน Protection เข้าไปจากนั้นฮะคุณก็จะปลอดภัยเมื่ออยู่ในเรือลำนี้นะฮะซึ่ง buff ของกัปตัน Protection เนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีและเรือลำนี้ฮะเมื่อมาถึงเกาะของเราฮะจะรอผู้คนอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะแล้วก็ใช้เวลาเดินทางไปที่เกาะฝั่งตรงข้ามประมาณ สิบ นาทีฮะแล้วจะเห็นได้ว่าก็มีฝั่งนู้นครับขึ้นมาแต่ก็โจมตีไม่ได้นะฮะฝั่งเขานี่ก็พยายามมองหาคนที่ไม่มีกัปตัน Protection เพื่อที่จะขโมยนะฮะซึ่งถ้าคุณซื้อมาอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลยปล่อย เอ เอฟ เค ไปเลยฮะสามสิบนาทีแล้วค่อยไปส่งของกัน โอเคฮะตอนนี้เรือก็ออกแล้วนะครับก็จะมีเนี่ยฮะชื่อแดงๆฮะที่เป็นคนของอีกฝ่ายหนึ่งสามารถโจมตีเราได้ฮะแต่ถ้าเรามีกัปตัน Protection เนี่ยเขาก็จะโจมตีเราไม่ได้แต่ถ้าไม่มีฮะ ซึ่งบนเรือผมเนี่ยมีคนที่ไม่ซื้อกัปตัน Protection ฮะจะเห็นได้ว่าสีแดงเริ่ม buff แล้วและก็โจมตีฮะ เรียบร้อยครับสิ่งที่คุณลงทุนไปนะฮะก็จะหายไปในพริบตาและเขาก็จะไปเก็บของที่คุณทำตกไว้ไปส่งเองนะฮะและเขาก็จะได้ของไปเองซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของเกมแนว พี เค พี วี พี นะแบ่งฝ่ายกันเขาก็ไม่ผิดหรอกเราก็สามารถทำเขาได้นะฮะถ้าไหวก็จัดเอา ซึ่งส่วนตัวฮะผมเล่นเกมนี้ก็เน้นไปทาง life skill มากกว่านะฮะไม่ค่อยเล่น พี วี พี เท่าไหร่ก็จะเห็นได้ว่าเวลก็ไม่ค่อยกระดิกนะฮะแต่เราก็มีตังค์ใช้เรื่อยๆครับ <laughs> อ่ะตอนนี้ก็ถึงเกาะของฝั่งตรงข้ามแล้วนะฮะกัปตัน Protection เนี่ยก็สามารถคุ้มครองได้ในระยะ สามสิบห้า เมตรรอบเรือนะฮะก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถขึ้นไปอย่างปลอดภัยได้จนถึงจุดส่ง quest ฮะ แล้วพอถึงใกล้ๆจุดส่ง quest เนี่ยมันจะเข้าโซนที่บอกว่าไม่สามารถ พี วี พี ได้นะฮะตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลยขอแค่มีเงินประมาณ สามสิบเอ็ด ซี ฮะมาลงทุนแล้วก็ได้น้ำยาดำตรงนี้ฮะไป ยี่สิบ ขวดจากนั้นก็ใช้ skill recall ฮะกลับบ้านครับไม่ต้องเปิดสมุด warp นะฮะเพราะว่าตรงนั้นเวลาเรา warp ข้ามประเทศเนี่ยมันจะใช้สามก้อนนะฮะซึ่งเปลืองมากๆฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูฮะวิธีการ save จุด recall ผม save ไว้ที่ To Cloud นะฮะก็จุดที่ไปส่งสินค้านั่นเองครับวิธี save ฮะก็มาเนี่ยครับกด F ที่สมุดตรงนี้ฮะมันก็จะ save ไปที่จุด recall ล่าสุดนะฮะแล้วพอเราจะกลับเมืองเนี่ยก็ใช้ skill recall กลับได้เลยไม่เสียอะไรเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูครับว่าน้ำยาสีดำที่เราได้มา ยี่สิบ ขวดเนี่ยเราเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินได้สักเท่าไหร่ ผมจะสร้างสิ่งที่ง่ายที่สุดลงทุนน้อยที่สุดและก็ขายดีมากที่สุดเช่นกันนะครับก็คือการทำหินวาร์ป Hereafter Stone ฮะวัตถุดิบเราจะใช้แค่เพียง Stone Brick กับน้ำยาสีดำเท่านั้นเองนะฮะหนึ่งขวดต่อ Stone Brick หกอันซึ่งผมเชื่อว่า Stone Brick มันมีจนล้นแน่ๆฮะสำหรับคนที่แบบว่าขุดแร่บ่อยๆหรือถ้าคุณไม่ได้ขุดเนี่ยก็สามารถซื้อได้ครับผมว่าราคามันก็ไม่ได้แพงมากมายซื้อมาเป็น raw stone มาทำเองก็ได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำแค่สิบชุดนะชุดหนึ่งเนี่ยเราจะได้ประมาณสิบก้อนนะฮะก็เท่ากับว่าเราจะได้ Hereafter Stone หนึ่งร้อยก้อน โอเคครับเราได้มาเป็น Hereafter Stone แล้วฮะหนึ่งร้อยก้อนครับอ่ะมาดู Stone Brick กันฮะก้อนละยี่สิบหก Silver โดยรวมก็ถือว่าแพงนะฮะแต่ถ้าคุณซื้อมาเป็น Raw Stone เนี่ยมันจะถูกกว่านี้แต่ถ้าจะให้พูดตามตรงเนี่ยก็คือไปขุดเองดีกว่านะฮะเพราะว่ามันหาง่ายแล้วก็ประหยัดต้นทุนกว่าเยอะเลยนะครับส่วนจุดขุดแร่เนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะฮะหากใครไม่ทราบจริงๆก็ลองไปค้นหาดูกันได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูราคาหินวาร์ปที่เราสร้างมาดีกว่าฮะสร้างมาหนึ่งร้อยก้อนจะขายได้ก้อนละ สามสิบหกจุดแปดเก้า Silver นะฮะนี่ก็คือราคาปัจจุบันนะแต่ถ้าราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบกว่าเลยนะเดี๋ยวนี้ราคามันจะขึ้นตามจำนวนที่คนใช้งานฮะเพราะว่าหินวาร์ปฟรีที่ระบบแจกมาเนี่ยหนึ่งร้อยก้อนในชุดแรกนะฮะบางคนอาจจะใช้หมดแล้วบางคนอาจจะยังไม่หมดและแน่นอนครับเราคงไม่เดินกันหรอกฮะหินวาร์ปมันเป็นอะไรที่ขายดีขายง่ายขายคล่องมากที่สุดละซึ่งถ้าคุณร้อนเงินจริงๆเนี่ยก็สามารถตั้งราคาตามที่เขาตั้งไว้ก็ได้นะแต่ถ้าไม่ร้อนเนี่ยก็ลองตั้งไว้ประมาณสี่สิบก็ได้แต่เดี๋ยวผมตั้งตามเขาไปแล้วกันนะฮะแล้วก็เห็นได้ว่าถ้าเราขายหมดหนึ่งร้อยก้อนเนี่ยจะได้ประมาณ สามสิบหกจุดแปดเก้า โกนี่คือผมทำแค่สิบชุดนะน้ำยาเสียไปแค่สิบขวดครับมันยังเหลืออีกสิบขวดนะจาก quest ฮะแต่ผมมีเยอะกว่านั้นเพราะว่าเล่นมาหลายวันแล้วซึ่งมันก็เอาไปทำอย่างอื่นได้อีกนะนอกจากหินวาร์ปฮะมันเอาไปใช้ได้หลากหลายมากเลยแต่ที่ขายง่ายขายคล่องมากที่สุดก็คือหินวาร์ปเนี่ยแหละฮะ ลงไปได้ไม่นานครับ ก็ขายออกไปแล้วฮะ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมออนไลน์ครบหนึ่งชั่วโมงฮะ ได้รับกุญแจนะฮะ อ่ะ เนี่ยฮะ ออกไปแล้วครับ ห้าสิบ ก้อนนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับ ซึ่งถ้าเราขายหมด หนึ่งร้อย ก้อนเนี่ย เราก็จะได้ทุนคืนกับกำไรอีกนิดหน่อย ส่วนน้ำยาที่เหลืออีก สิบ ขวดฮะ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะทำอะไรนะ ทำเป็นไอ้นี่ก็ได้ครับ ขวดน้ำยาฟ้า โอเพกโพลิส ตรงนี้ก็ขายได้ขวดละประมาณ สิบ กว่า จี แต่ใช้น้ำยาถึง สาม ขวดนะฮะ น้ำยาสีดำสามขวด แล้วก็ขายค่อนข้างยากกว่าด้วย เพราะว่าราคาสูงครับ แล้วก็มีการตัดราคาค่อนข้างเยอะฮะ อ่ะ มาดูครับ ตอนนี้ผมขายไป สิบสามจุดสี่เจ็ด นะ ตอนนี้ก็โดนตัดเหลือ สิบสามจุดสี่ห้า ฮะ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของตลาดนะฮะ ถ้ามีความต้องการน้อย ราคามันก็จะถูกลงเรื่อยๆ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วครับว่าคุณจะเอาไปทำอะไรครับ มันทำได้หลากหลายมากเลย แต่ถ้าคุณจะทำขายเนี่ยก็แนะนำว่าทำหินวาร์ปฮะขายง่ายที่สุดละซึ่งเห็นผมเงินน้อยๆแบบนี้ครับ
안전한 보관을 찾 는 다면 날 찾아로 로.
ผมเอาเงินไปซื้อของ
자주 뚫르로.
cash เล่นไปหมดแล้วนะ <laughs> เกมนี้ก็ดีหน่อยฮะ มี G ก็ไปซื้อของ cash ที่เขามาลงประมูลได้นะฮะ ต่อไปครับเป็น Trade Run อีกแบบหนึ่งฮะเป็น Trade Run ในประเทศนะฮะก็คือไม่ต้องข้ามฟาก Trade Run แบบนี้ฮะมันเหมือนกับการเก็บขยะมารวมๆรวมๆแล้วก็ขายนะฮะ <laughs> ซึ่งสำหรับสาย life skill แบบผมฮะขยะมันเต็มตัวมากเลย อย่างที่เห็นในช่องกระเป๋าของผมนะฮะมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยดอกมงดอกไม้เจ้าของพวกนั้นฮะมันสามารถเอามาย่อยได้นะแล้วเราก็เอามาทำเป็น trade pack ฮะเพื่อเอาไปขายอีกทีหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำแพ็คไหน ก็ลองดูฮะว่าเรามีวัตถุดิบอะไรเยอะสุดนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นนี่แล้วกันฮะ trade pack ที่มีคำว่า local ฮะมันหมายความว่าเป็น trade pack เฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่ที่นั้นฮะสามารถ craft ได้เท่านั้น ง่ายๆก็คือคุณปักบ้านไว้ที่เมืองไหนก็คือสามารถ craft trade pack ที่มีคำว่า local ของเมืองนั้นๆได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้ปักบ้านก็ craft trade pack อันอื่นได้เช่นกัน ซึ่ง trade pack ที่มีคำว่า local เนี่ยราคามักจะดีกว่า trade pack ปกตินะยกเว้น trade pack ที่ต้องใช้กิลด้าฮะอันนั้นมันราคาดีอยู่แล้วนะอาจจะไม่ต้อง craft ก็ได้อาจจะไม่คุ้มฮะอ่ะมาดูกันครับตอนนี้เราต้องการวัตถุดิบที่ชื่อว่า Orchard Puree นะฮะตรงนี้ต้องการถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นเลยนะฮะดูเหมือนจะเยอะแต่ไม่เยอะอย่างที่คิดครับไปดูนะฮะ จะเห็นว่าขยะผมเยอะมากเลยครับอ่ะไอเทมที่ต้องการใช้ย่อยฮะก็คืออันนี้ฮะ Blue Salt Knife อันนี้สามารถซื้อได้ที่ General Store นะฮะราคาก็ไม่แพงซื้อมาดองไว้เลยก็ได้ และ Orchard Puree ฮะได้จากไหนครับได้จากการเอาพวกผลไม้ครับสิบชิ้นเนี่ยมารวมๆกันโดยการกดคลิกขวานะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะรวมฮะไอเทมเริ่มกันที่ Beech Nut ฮะตรงนี้เป็นไอเทมกรอบม่วงนะมันจะรวมทีได้สี่สิบห้าอันไอเทมกรอบสีม่วงเนี่ยมันจะได้ค่อนข้างเยอะกว่าไอเทมกรอบสีขาวนะและบางอันเนี่ยมันก็เอาไปทำเป็นวัตถุดิบอย่างอื่นแต่ผมว่ามันหาง่ายฮะถ้าต้องการจริงๆก็คือแบบว่าหาที่หลังก็ได้ซึ่งไอเทมพวกนี้ครับผมก็เก็บตามต้นไม้อย่างเดียวฮะไม่ได้ปลูกอะไรเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะฮะแต่ก็เปลี่ยนขยะมาเป็น Orchard Puree แต่ถ้าคุณไม่อยากใช้ไอเทมสีม่วงฮะ สีฟ้านี่ก็ได้ สี่สิบห้า เช่นกันนะฮะ ลองสังเกตดูว่าเมื่อย่อยแล้วครับ หรือเมื่อรวมแล้วเราจะได้อะไรนะครับ คำอธิบายของไอเทมเนี่ยมันจะบอกอยู่ว่าได้เป็น Orchard Puree Ground Spice Ground Grain หรืออะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้า Orchard Puree เนี่ยก็คือพวกผลไม้แอปเปิลแอปเปิลเชอร์รี่หรือแม้แต่ลูก acorn ฮะที่เก็บได้จากต้นไม้ครับ ก็รวมเป็น Orchard Puree ได้นะฮะ แต่สีขาวเนี่ยย่อยสิบก็คือได้แค่สิบนะ โอเคฮะ ตอนนี้ผมมี Orchard Puree อยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ จะทำสามแพ็คแล้วไปส่งในทีเดียวฮะ โดยใช้รถที่เขาแจกมานะครับ สามารถไปรับฟรีได้นะฮะ ในหน้า cash shop นะ ตรงนี้เขาก็เป็นกิจกรรมนะฮะ ซึ่งในภายหลังเนี่ยเราสามารถ craft ได้นะ แต่มันต้องใช้วัตถุดิบเยอะนะฮะ แรกๆเราก็ใช้ของฟรีไปก่อน เนี่ยครับ อันนี้ฮะ ฟรีได้ถึง สิบ วัน อ่ะ ตอนนี้ฮะเราก็ได้รถมาแล้ว แต่ก่อนจะไป craft ของเนี่ยเดี๋ยวต้องเปิดกระโปรงรถก่อนฮะ ไม่ใช่อันนี้ครับ เราต้องเปิดกระโปรงรถโดยการกดอันนี้ฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาของมาใส่ตรงนี้ครับสองช่อง พร้อมกับแบกอยู่ที่หลังอีกหนึ่งอันนะฮะ โดยรวมก็คือสามแพ็คนั่นเอง ซึ่งในการส่ง Trade Run ฮะมันก็ใช้ labor ค่อนข้างเยอะนะฮะ ตรงนี้ก็ถ้าใครมีเหลือค่อยมาทำก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครเอา labor ไปทำอย่างอื่นก่อนก็แนะนำทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าฮะ โอเคฮะผมได้ไปแล้วฮะหนึ่งแพ็คครับก็ไปใส่ที่รถฮะในรถนี่ก็คือจะใส่ได้แค่สองแพ็คนะฮะ โอเคครับครบสามแพ็คแล้วฮะใส่ด้านหลังครบหมดแล้วนะสองอันแล้วก็จะไปส่งที่ไหนเดี๋ยวมาดูกันฮะเนื่องจากว่าตรงนี้มันไม่มี quest นะฮะคุณจะต้องรู้สถานที่นิดหนึ่งโดยการเปิด map ฮะ ในฝั่ง West เนี่ยมันจะมีที่ส่งอยู่ด้วยกันสามที่นะฮะก็คือเมืองมนุษย์ครับจะมี Cargo Seller อยู่ลองตั้งค่า map ดูฮะแล้วก็ไปเปิดแค่ Cargo Seller ฮะเมืองที่สองครับก็คือ Cinderstone Mall และเมืองสุดท้ายครับก็คือ Two Cloud ที่เราส่งสินค้าเมื่อกี้นั่นเองนะฮะแล้วจะส่งเมืองไหนดีฮะอันนี้ก็คือคำถามนะจากประสบการณ์นะฮะก็คือยิ่งเราส่งระยะไกลหลาย map เท่าไหร่ก็จะได้เงินมากเท่านั้นนะฮะซึ่งตอนนี้ฮะที่ไกลสุดของผมฮะก็คือ Cinderstone Mall แต่มันเป็นเมืองที่มีการ พี วี พี ด้วยนะฮะ เคยไปส่งแล้วก็โดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยดักตีนะฮะ ของก็เลยกระจาย <laughs> อ่ะ ตรงนี้ก็คืออาจจะส่งแค่ safe safe ที่ Two Cloud ก็ได้นะครับสำหรับคนที่แบบว่าไปคนเดียว แต่ถ้าไปกับเพื่อนฮะ ก็อาจจะไปที่ Cinderstone Mall ก็ได้ฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูครับว่าสินค้าของผมฮะจะราคาเท่าไหร่ แล้วไปส่งที่ Cinderstone Mall เนี่ยจะราคาเท่าไหร่ฮะ เดินไปดูเฉยๆฮะ ไม่ได้ไปส่ง โอเคครับ มาถึง Two Cloud แล้วฮะ เราจะส่งที่ Two Cloud กันก่อนฮะ ตรงนี้ก็เป็น safe zone นะ เจอหัวแดงก็ไม่สามารถตีได้อยู่แล้วฮะราคาสินค้าของผมฮะ
좋은 물건 가져오 셨나 요?
ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ สิบหก จี นะ ต่อแพ็ค ซึ่งเรามีอยู่ด้วยกันสามแพ็คฮะเดี๋ยวเปิดกระโปรงรถฮะ
다음 물건 을 기대 해볼
แล้วก็หยิบมาอีกสองแพ็ค ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นเงินที่แบบว่ารวมขยะมาขายอ่ะ แทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะฮะสำหรับคนที่เป็น life skill ก็จะมีขยะเยอะอยู่แล้วนะ นี่คือวิธีการหาเงินอีกแบบหนึ่งนะฮะ แต่เวลาส่งทีเนี่ยมันจะเสียค่า labor เยอะหน่อยฮะค่า craft ก็แปดสิบค่าส่งก็เจ็ดสิบรวมทั้งหมดก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ
좋은 물건 가져오셨 나 요?다음 물건을 기대해 볼 게 요.
แต่ก็ต้องระวังเรื่อง trade pack นิดนึงฮะ อย่าวางที่พื้นนะ วางที่พื้นนี่ก็คือเดี๋ยวจะโดนขโมยไปส่งนะฮะอ่ะเนี่ยครับเงินฟรีฮะจากการเก็บขยะขายที่เมือง
좋 은 물 건 가 져오셨 나요?
Two Cloud
다음 물건
และก่อนที่จะไปกันต่อฮะเราสามารถเช็คราคาได้นะว่าแพ็คแต่ละแพ็คเนี่ยราคาเท่าไหร่
좋은 물건 가 져오셨나 요?
ราคามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ แต่หลักๆก็คือผมยึดแค่ว่ายิ่งส่งระยะไกลราคามันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะฮะ ไม่ได้มีข้อมูลอื่นๆมาอ้างอีกนะครับ แต่ที่หาข้อมูลเพิ่มเติมก็คือถ้าเราส่งเร็ว ส่งก่อน สิบห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ของบางอย่างมันจะได้โบนัสนะ อย่างเช่น Dewstone File Local ตรงเนี้ยฮะ เมื่อกี้ผมขายไป สิบหก ใช่ไหม แต่ราคามันอยู่ที่ สิบสี่ นะฮะ ก็คือถ้าไฟล์แพ็คเนี่ยส่งก่อน สิบห้า นาทีเราจะได้โบนัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้ายิ่งทิ้งไว้นานครับ โบนัสหรือเงินที่เราจะได้เนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะฮะอ่ะพอเราทราบราคาแล้วนะครับ เราก็สามารถตรวจสอบได้นะว่ามัน craft ยังไง ส่งอะไรดีที่เมืองนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ โดยแพ็คที่เราค้นหาฮะ ด้านหน้าก็คือชื่อเมือง ตรงกลางก็คือเป็นชื่อแพ็คฮะ เป็นไฟล์หรือเป็นไฟล์ local ก็คือแพ็คของคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้น คนนอกไม่สามารถ craft ได้นะฮะ ถ้าเห็นไฟล์ local ก็คือกดข้ามไปเลย แล้วก็มาลองดูวัตถุดิบฮะ เราต้องหาอะไรบ้าง เราต้องย่อยอะไรบ้าง จากนั้นก็ลองคำนวณดูครับว่าถ้ามาส่งที่เนี่ยฮะ ขายอะไรดีที่สุด อ่ะผมลองแวบมาที่ Cinderstone Moor นะฮะ
좋은 물 건 가져오 셨나요?
ตรงนี้มาดูแพ็คที่ผมขายไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก็คือแพ็ค Dewstone File Local ซึ่งถ้าเรามาส่งที่เนี่ยฮะ เราจะได้ประมาณ สิบหก โก ยังไม่รวม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราส่งเร็วอีกนะฮะ แต่การที่จะขับรถมาส่งที่นี่ฮะ มันก็ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงนะ ตรงนี้ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะฮะ ถ้ามากับเพื่อนก็ดีหน่อย แล้วถ้าเป็นแพ็คเดิมฮะ และมาส่งที่เมืองโซสริตหรือเมืองของมนุษย์นะฮะ ซึ่งจากดิวสโตนมาที่เมืองนี้เนี่ยมันไม่ได้ไกลมากเลย ถ้าเทียบกับทูคลาวฮะ มันจะไกลกว่า มาดูฮะว่าราคาจะต่างกันแค่ไหน
좋은 물건 가져오셨 나요?
อยู่ที่สิบสามจุดสี่ จี ฮะ อันนี้ก็คือรวมค่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราส่งเร็วแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราไปส่งทูคลาวได้ตั้งสิบหก
다음 물 건을 기대해 볼 게요.
นะฮะ เพราะงั้นครับก็จะเห็นได้ว่าระยะทางเนี่ยมันก็มีผลกับเงินที่เราจะได้ด้วยนะฮะในการส่ง Trade Run อ่ะลองมาดูราคาฮะ เป็นราคาที่ยังไม่รวมโบนัส ถ้าเราส่งเร็วนะครับ ก็จะได้อยู่แค่ สิบเอ็ดจุดสามสี่ โกนะฮะ ตรงนี้ยังไม่รวมโบนัสนะฮะ เมื่อกี้ขายได้ไป สิบสาม ได้มาเพิ่มอีก สอง โก นี่คือวิธีการ Trade Run คร่าวๆนะฮะ มันยังมีแพ็คระดับสูงที่ผมยังไม่สามารถ craft ได้นะครับ ตอนนี้ก็ส่งได้แค่นี้ไปก่อน เอาไว้ทำได้เมื่อไหร่ฮะ เดี๋ยวจะมาแชร์กันให้ชมเนาะนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งฮะในการหาเงินนะครับ อย่างที่บอกไปฮะว่าเกมนี้เนี่ยมีช่องทางหาเงินเยอะมากและสำหรับผมเนี่ยส่วนตัวจะเล่นเน้นไปทางสาย
다음 물건 을 기대해 볼게 요.
life skill นะฮะ เพราะงั้นแล้วพวก skill พวกพี
좋은 물 건 가져오 셨 나요?
วี พี อะไรเงี้ยไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ <laughs> หลักๆเราก็จะเน้นแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับ life skill แล้วกันฮะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้ว่า life skill เนี่ยมีอะไรบ้างมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็ลองติดตามรับชมกันได้นะฮะ แล้วสำหรับคลิปนี้ฮะก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะ และก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะที่เข้ามากดสมัครสมาชิกแล้วก็ถ้าคุณอยากจะสนับสนุนช่องนี้ฮะง่ายๆก็แค่กดไลค์กดแชร์แค่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งให้ช่องช่องนี้เติบโตขึ้นแล้วนะครับอ่ะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีฮะ